สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้เราจะมาทอดปลานะคะ แต่ว่าจะเฮ็ดเป็น muikku นะคะ อันปลาที่ซื้อมาเมื่อวานเนี่ยค่ะ แล้วก็แล่ออกแล้วหมักไว้แล้วหมักเกลือหมักน้ำตาลไว้แล้วนะคะ เราก็จะมีส่วนผสมหยังแหน่นะคะ อันนี้จะเป็น Ruisjauho นะคะ อันที่เฮ็ดขนมนะคะพี่น้อง ก็จะมาคลุกนะคะ เนี่ยค่ะ Ruisjauho โอเค ใกล้จะได้แล้ว ใส่เลย ก็ใส่ โอเค นี่ค่ะ เราก็จะทอดไปเรื่อยๆนะคะ จนเสร็จ เดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จแล้วนะคะ ว่าหน้าตาจะเป็นจั่งใดนะคะพี่น้อง จะเป็นตากินบ่นะคะ เสร็จแล้วค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ เป็นตาแซ่บบ่คะ Muikku muikku เป็นอาหาร Finland นะคะ ปลาทอด แต่ว่าจะใส่ Ruisjauho นะคะ มาคลุกนะคะ เป็นตาแซ่บบ่คะ นะ เหลืองแซ่บแซ่บเด้อพี่น้อง มาค่ะพี่น้องค่ะ กินข้าวแล้วแล้วค่ะ ตำหมากแตง ข้าวเหนียวนะคะ Muikku
Kyllä, muikku.
Joo, muikku.
Paistettu muikku.
Paistin muikku. กลับมา มามาพี่น้องกินข้าว ขออนุญาตกินข้าวกันเด้อค่ะ มามามาค่ะ แซ่บนำกันเนาะ แซ่บนำกันค่ะพี่น้อง แซ่บนำกันค่ะ